ตายไหมครับ
ไม่ตายแต่เจ็บลูก
ลงดีๆนะ
เฮ้ยหินโดยอะไรอะลูกหินกลมดิกเลยลูก
ไหนอะ
ลูกหินดูดิไหลลงมาจากภูเขา
ไหนอะ
ลาดดีดีดูหิน
เฮ้ย มันขี้หมาอัดก้อน
กลมดิกเลย
อาลีฟกินแล้ว
เอามาดูหินก้อนนี้
กลมมากเลย
มันไหลตามมาลิฟมา
ไหน
มันไหลตามมาจากภูเขาอย่างนี้
โอ้สวยมากเลย เอาไว้ที่เดิมค่ะ
เอาที่เดิมครับ
ไม่ไม่พี่นะคะเดี๋ยว
อาลิฟอาลิฟอย่าเอามือจับ
อย่าเร่งน้อง
เดิน เดินธรรมดาเดินตรงธรรมดาไม่ต้องเอามือจับตรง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 เออเดินตรงธรรมดาไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องเอามือจับ
ผมจะมาสองกิโล แบกไป ลึบหนึ่ง
กระโดดลงไปเลยไง
อันนั้นก็ช้าๆนะลูก ค่อยๆเดินไป
ช้าๆอ้วนกิ้งเลยนะอ้วน มันชันมากเลยอ้วน
เจ็บนะลูกเจ็บมากด้วยไม่ได้เจ็บธรรมดา
นี่นะคะกำลังจะลงสูงมาก แต่ว่าช่วงแรกๆนี้อาจจะชันนิดนึง สักประมาณครึ่งทางนะคะ จะชัน แต่ว่าต่อจากนี้ไปก็ไม่ชันเท่าไหร่ เริ่มลงแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มลงแล้วค่ะ
มดตรงนี้กัดเจ็บ
อ่าลงมาถึงชั้นล่างแล้วนี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะคะ
เมืองเก่าไม่เห็นเลยครับ เห็นไหม ที่เนี่ยที่เราขึ้นชมเมือง
ขึ้นไปดูบนยอดเขาเฉยๆว่ามีอะไรไหม
อาเจ๊ อาเจ๊
คะ
เมืองเมืองเก่า
แล้วก็เดินไปทางถนนต่อ
นี่มาทางนี้นี่มาทางฟ้านี่
มารอม้าเหรอคะ ไป
แต่เขาก็
ห้าร้อยเมตรเอง
ไปเดี๋ยวไปขึ้นไปใช่ใช่ใช่ป้าก็เห็นด้วย
โอ้ยพุงก็ออกนี่ไง
ไป
เออไม่ได้ต้องสำรวม
อะไร
ใช่ใช่
อ๋อ
สำรวมมากเลยมา
มดตะไนกัดขาบวมแล้วเนี่ย
ได้สำรวมนะ
มดตะไนกัดขาบวมแล้วนะมา
เดี๋ยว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 ปะ
เจ็บเจ็บ
ต้องสำรวมเดินแบบคุณพระ
กวนประสาทนะเนี่ยพี่อ้วน
โอ้ยเจ็บ เฮ้ยรีโมทเด็ก
คุณโหลคุณโหล